ก็วันนี้ ก็จะมาสอนวิธีการทำ Intro กันนะครับ มา นี่ผมจะมาสอนนะครับ คุณเข้าไปใน Facebook ก่อน คุณกดค้นหา คุณพิมพ์ว่า แหล่ง Minecraft PE เอ้ย Minecraft P Minecraft Thailand นั่นแหละนะ คุณก็เป็นเพื่อนกับเขา มันจะมีไลน์อยู่นะ มีไลน์นะ เอาเริ่มเปิดเน็ต <laughs> เริ่มเปิดเน็ตเฮ้ จะมีไลน์เขาอยู่นะ จะมีไลน์เขาอยู่ ก็ไปเลยคนก็เป็น ไลน์เป็นคนก็เป็นเพื่อนกับเขาเลย เนี่ยตอบไลน์พ่อกัน โอเค มาถึงไลน์พอดีนะ คุณต้องไปนี่มันจะมี นี้กับห้องแชทคุณก็ไปนี้เลย ทำความรู้จัก กับพี่เขานะ ที่มันจะมีข้างบนนะมีข้างบนตรงนี้นะคุณกดเข้าไปนะ กดเข้าไปเลยเลื่อนหาคำว่าสไลด์มีเหลือง นะสไลด์มีเหลือง หายเข้าไปนะ พี่มีเหลืองแล้วกันนะ นี่เจอแล้วนี่แหละสไลด์มีเหลืองกดเข้าไปเลย อ่ะบอกว่า ทำให้เขาว่าพี่ทำ intro เป็นไหมแล้วก็ทำให้หน่อยสิแล้วเขาบอกชื่อ channel เรานะพี่เขาก็จะทำให้นะครับ พี่เขาก็จะให้เราคะแนนผมให้10เลย เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งว่า intro ของผมเป็นยังไง นั่นประมาณนี้นะ มาดูตอนเปิดรายการกันว่าจะเป็นยังไง อะไรเนี่ย นอนคุงอ่ะโอเคไหม กูต้องไปโหลดคิมชน นี่นะไอตอนที่เปิดเป็นอย่างนี้ ก็พระเองนะ ก็อันนี้อันเก่าให้อันเก่าให้ดูแล้วกัน มีการแก้ไขอยู่นะ ก็ทำเองนะ ตอนนั้นยังไม่มี Intro ยังไม่มีอะไรของพี่เขา นะ ก็อย่าลืมโทรกับบอกพี่เขาด้วยนะ จะได้ทำ Intro ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe คลิปนี้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ช่วยเชียร์เชียม